สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะ บอนสีในตู้นะคะ อีกหนึ่งตู้นะคะที่ ไซส์นี้ก็จะ เป็นไซส์ที่ ผ่าทำจำนวนได้แล้วนะคะเพื่อนๆเนาะแต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกค่ะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นตู้หนึ่งเนาะ ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องสภาพอากาศตอนนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆว่า เวลาอากาศร้อนๆนะคะเพื่อนๆเนาะเราจะทำยังไงไม่ให้บอนสีเราใบไหม้นะคะเพื่อนๆเราจะเปิดตู้นะคะ แง้มๆนะคะเพื่อนๆแง้มประมาณนี้ให้มันมีอากาศถ่ายเทนะคะเพื่อนๆขา เนาะก็มาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นชายชนนะคะ อันนี้ใบเริ่มทิ้งแล้ว นี่ เห็นไหม ก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ นี่ ฟอร์มใหญ่ๆเลยค่ะ อันนี้แยกหน่อไปแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขามีหน่อนะคะ นี่เห็นไหมดูหลอดใหม่มาก็ สวยเลยค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งตัวนะคะชายชน อันนี้เราจะ แบบ แยกเขาออกมาตั้งไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ เนาะ อันนี้จะเป็น ม้าเฉียวค่ะเพื่อนๆนี่แตกหน่อเต็มเลยเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นไม้จอมนะคะ เนี่ย ไม้จอมเนี่ยค่ะเพื่อนๆเขาจะให้หน่อ ไวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเท่าที่เลี้ยงมาเนาะ อันนี้จะเป็นหลวงราชเสน่หาค่ะ อันนี้ก็เป็นอันนี้เพิ่งแยกหน่อมานะคะ แล้วก็มาตั้งไว้นะคะ พื้นที่มันไม่พอเนาะ อันนี้อะไรอะอินทรังสรรค์ อันนี้แอบเอาตั้งไว้ มันไม่มีที่จะไว้นะคะเพื่อนๆก็เลยมาตั้งรวมๆกันไว้ นี่จะให้เพื่อนได้ชมกันนะคะ เนาะ นี่ค่ะ ไก่ทองประเสริฐค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยไหมสวยเนาะ ไก่ทองประเสริฐนะคะนี่เห็นไหม อันนี้ก็ แยกหน่อไว้ได้เยอะพอสมควรนะคะ นี่ก็แยกนี่ก็เป็นลูกเขานะคะ อันนี้จะเป็น พระนครค่ะเพื่อนๆนี่ เห็นไหม ป้ายสวยๆทุกใบเลยเห็นไหมคะ นี่ อันไหนป้ายสวยๆเราก็จะเก็บ ไว้แบบเป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้จะเป็นดวงอัมพรนะคะ เห็นไหม ดวงอัมพร มันก็แอบคล้ายๆ คือไปเห็นมาค่ะเพื่อนๆมันจะแอบคล้ายๆแตงโมอยู่นะเขาเรียกกันว่าแตงโมอ่ะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่เราได้มาในนามดวงอัมพรเนาะก็ดวงอัมพรนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นนายทองเหม็นนะคะ ตัวนี้ก็ทำจำนวนไว้ได้เยอะพอสมควรค่ะนี่ ตอนแรกหากันวุ่นวายเลยเนาะ ราคาแบบ ค่อนข้างดีนะคะ อันนี้เรามีเยอะนะคะเพื่อนๆเนี่ย ก็จำหน่ายไปเยอะพอสมควรเหมือนกันค่ะ นี่ ตัวนี้จะเป็นพันดาวนะคะ ตัวนี้จะเป็น ไม้ที่ชอบส่วนตัวเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ค่อยได้จำหน่ายค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เก็บไว้นะคะ เพราะว่าชอบส่วนตัวนะคะ เนี่ยขนาดมีแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไปแบบไป F เห็นตรงไหนก็ F มาเก็บไว้นะคะเนี่ย เพราะว่าเวลาเขากัดสีแบบฟอร์มเต็มที่แล้วค่ะเพื่อนๆเขาจะสวยมากเลยนะคะ เคยทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมเนาะเห็นไหม เนี่ยเขาจะเป็นแบบลายๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบใบฟอร์มเต็มที่นะคะ กระดูกขาวจั๊วะเลยเห็นไหม นี่ อันนี้ก็จะเป็นพันดาวเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ F มาเหมือนกันค่ะ ขนาดมีแล้วก็ยัง F นะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้จะเป็น เพชรเจ็ดสีค่ะเพื่อนๆเพชรเจ็ดสีที่เขาไม่ด่างเนาะเขาเรียกเพชรเจ็ดสีที่มันเป็นหน้าแดงๆอะค่ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม มันก็จะเหมือนตัวนี้แหละค่ะนี่อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ อันนี้ก็มีจำนวนเยอะนะคะเพื่อนๆทำจำนวนไว้เยอะ ก็ตอนนี้ก็ ต้นหน่อเขานะคะ ก็2ใบ3ใบแล้วค่ะเพื่อนๆพร้อมจำหน่ายเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนางพลิ้วค่ะเพื่อนๆค่ะนางพลิ้วนะ นี่ก็ลอยผ่าไปนะคะ เอ้ยแยกหน่อไปค่ะเพื่อนๆส่วนมากจะเป็นแยกหน่อนะคะ เนี่ยไซส์ทางเนี้ย อันนี้จะเป็นนางสวาหะนะคะ ตัวนี้ก็มีจำนวนเยอะเลยค่ะเนี่ย ทำจำนวนไว้เนาะ อันนี้จะเป็นบอนเก่านะคะเพื่อนๆนี่หริกุลชัยนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ หริกุลชัยเขาจะเป็นไม้เก่านะคะเพื่อนๆนี่ ตอนที่เขากัดสีเต็มที่เขาจะประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆจะให้ดูนี่เห็นไหม นี่ เห็นไหมลวดลายนะคะ นี่เห็นไหม มีติดดงติดด่างอะไรเป็นหน่อเขาเต็มเลยครับเพื่อนๆแยกขายไปรอบนึงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะพันนครค่ะเพื่อนๆกล้องจะสั่นๆหน่อยเนาะ อันนี้จะเป็น เนี่ยชื่อติดอยู่ที่ปาก อาทิตย์อุทัยค่ะเพื่อนๆค่ะอาทิตย์อุทัย นี่ ตัวนี้นะคะ จะเป็นอาทิตย์อุทัยนะคะ สวยนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม กระดูกเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ พื้นเขาก็จะออกแบบ ขาวๆเขียวๆนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ แดงๆเนี่ยค่ะ พื้นแดงขอบขาวเขียวนะคะเพื่อนๆเห็นไหม นี่เริ่มแทงแล้วค่ะ นี่อันนี้จะเป็นจอมทัพนะคะ จอมทัพออกดอกแล้ว อันนี้จะเป็น เรนูนครค่ะเพื่อนๆเรนูนครเนาะ เป็นไม้แบบ เราได้มา เขาบอกว่ามันเป็นไม้เพาะจากเมล็ดนะคะเพื่อนๆไม่ใช่แบบ ผ่านะคะ แต่มันก็มีความสวยอยู่แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ ตอนนั้นที่ได้มานะ ก็ดูค่ะนี่เขาก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะแผ่นดินทำแผ่นดินทองค่ะเพื่อนๆนี่เขาก็จะประมาณอย่างนี้แหละค่ะนี่ นี่ก็อับสร อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม หวานๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ชอบส่วนตัวเหมือนกันค่ะเพื่อนๆสีหวานๆนะคะลูกไม้นี่เขาสวยมากๆเลยนะ สวยเนาะดูสิ สำหรับคนชอบแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ ทรัพย์เจริญค่ะเพื่อนๆนี่ ที่ทำคลิปไปแล้วแหละเนี่ยทรัพย์เจริญ นี่ก็ชายชนนะคะ นี่ตู้นี้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาให้มาดูอีกหนึ่งตู้นะคะ คลิปจะยาวไปไหมคงไม่หรอกนะ นี่ตู้นี้ก็จะมีอันนี้จะเป็น บอนขาวนะคะเพื่อนๆเห็นไหม เขาก็จะมีความแบบขาวจ้วเลยค่ะเพื่อนๆชอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหยกกำมะหยี่ค่ะเพื่อนๆ เขามีติดดงติดด่างด้วยนะเนี่ย เก็บไว้ตั้งแม่นะคะ อันนี้จะเป็น เศรษฐีพันล้านใช่ไหม เพชรพันล้าน เศรษฐีพันล้านแหละเนาะ เขาจะจำสลับชื่อกันค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็เป็นต้นลูกเขานะคะที่แยกหน่อไว้เนาะเพิ่งแยกไปนะคะนี่ เห็นไหม ให้หน่ออีกแล้ว แต่ก็ด่างมานิดๆน้อยๆค่ะ อันนี้มีชื่อนะคะแต่ว่าจำชื่อไม่ได้เนาะ น้องให้มาค่ะ เดี๋ยวต้องไปเขียนชื่อนะคะอันนั้นก็จะเป็นลูกไม้ค่ะ จอมทัพอันนี้ก็ลูกไม้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เนาะจำชื่อไม่ได้ก็เรียกลูกไม้โลดเลยค่ะ นี่ ของขวัญ นี่นะคะ ปีกกินรีค่ะเพื่อนๆปีกกินรีนะคะสวยมากๆเลยเห็นไหม ลวดลายสวยงามนะคะ นี่พญาสุรเสนนะคะ เป็นมัคควานพรหมฤาษี นี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆนี่ กัดสีชมพูอย่างนี้นะคะ นู่นจอมทัพ ต้นเบลเลอร์เลย กระถางเบลเลอร์เลยค่ะ จอมทัพนะคะ นี่ นะคะ นี่อันนี้ก็จะพวกนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะอันนี้จะเป็นพญามนค่ะ นี่ อันนี้ซื้อมาในนาม ราหูอมจันทร์นะคะแต่โดนหลอกค่ะเพื่อนๆไม่ใช่เนาะก็ทักไป บอกน้องเขาแล้วนะคะเดี๋ยวเขาจะส่งต้นใหม่มาให้นะคะ นี่พญามนมีเยอะเลยนะคะ เป็นไม้แยกหน่อค่ะเพื่อนๆเลี้ยงไม่เท่าไหร่ก็ พร้อมทำจำนวนได้แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวถอนยาไปด้วย ไอเนี้ยออกหน่อดีมากเลยเพื่อนๆพญาสุรเสนเนี่ยดูสิเต็มเลย แต่ที่ชอบนะคะ นี่จะเป็นปีกกินนารีนะคะ ปีกกินนารีก็แยกหน่อไว้ได้เยอะนะคะนี่ ใบเบลอเบล่าเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นไหม สวยนะคะ เนี่ย จะมีความสวยของเขา อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ นางไหมเนาะ จะประมาณนี้นะคะ จะให้ดูนะคะนี่ แล้วเดี๋ยวตู้นี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์เหมือนกันค่ะ ตู้นี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ นี่ อันนี้ก็มีจำนวนนะคะ มีโคบุตรนะคะ อันนี้ อะไรนะ อะไรจำชื่อไม่ได้เพื่อนๆเดี๋ยว อะไรแดงๆนี่แหละจำชื่อไม่ได้มณีโกเมนเหรอโอ้ไม่ใช่ไม่แน่ใจเหมือนกัน จำชื่อไม่ได้ อันนี้องคุลิมานค่ะ ม่วงมงคลนะคะ พญามนค่ะสีเทพพารักษ์นะคะ เห็นไหม กระเบนแดงนะคะนี่ กระเบนแดงนะคะ สวยนะคะเนี่ยเห็นไหม ดูลวดลาย อันเนี้ย เป็นลูกไม้แหละค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไปสืบชื่อแล้วมันชื่อมันไม่ตรงเนาะเราก็เลยต้องเรียกลูกไม้นะคะ อันนี้ก็มีจำนวนนะคะเนี่ยแต่ว่ามีไม่เยอะนะ เพิ่งผ่าปะ ก็มีแทงเริ่มแทงมา2 ใบแล้ว อันนู้นก็จะเป็นนูนต้นริมนู้นจะเป็นพรพระร่วงค่ะ พญามนนะคะพญามนค่ะ ช้างด่างขาวเห็นไหม เอามาไว้ในตู้อบเหมือนกัน นี่แหละค่ะเพื่อนๆเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละค่ะมาให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ เดี๋ยวปิดก่อน ก็ถ้าอากาศร้อนนะคะเพื่อนๆอากาศร้อนจัดเนี่ยเราจะแง้มตู้ไว้ประมาณอย่างนี้นะคะเนี่ย ให้มันมีอากาศถ่ายเทนะคะเพื่อนๆเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเพื่อนๆมาชมดูไม้ที่เราผ่าไว้นะคะเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ